สวัสดีครับผมมื้อนี้พามาเยี่ยมชม ระบบน้ำพุ่งนะครับ กับไร่นายช่างนะครับผม เป็นการทดลองครับ เป็นการทดลองใส่ บ้านผมน้ำน้อยนะครับ ต้องใส่ เป็นเส้นเป็นเส้นนะครับ แต่ว่า ตอนนี้อยู่ในกระบวนการทดลองอยู่ครับ ได้ผล เอ่อประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ กับระบบ น้ำพุ่งนะครับ นี่ครับผม พามาเยี่ยมชม ไร่นายช่างนะครับ เป็นการทดลอง อยู่นะครับหนึ่งเซนครับผม ความยาวก็ประมาณยี่สิบห้าเมตร ระดับน้ำ ถือว่าโอเคเลยทีเดียวครับ นี่ครับผม นี่ครับมาเบิ่งไกลๆครับ นี่ครับผม ระบบน้ำพุ่งนะครับ ที่แรกว่าสิไปเอาสปริงเกอร์ ไปถามเขาเจ้าว่า ระบบ น้ำพุ่งดีกว่าว่าซั่นว่า ผมเลยจัดเลยครับ จัดมาร้อยเมตร อยู่ในระหว่างการทดลองนะครับ แต่ว่าระดับความพึงพอใจก็อยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ นี่ครับ กะว่าสิ วาง เมนนะครับข้างเดียว ครับนี่ครับกำลังงามครับ อายุประมาณสามเดือนสี่เดือน ประมาณสี่เดือนครับนี่ อายุประมาณสี่เดือน เมื่อเช้าแกะออกหนอนกอบักหลายเลยครับ เนี่ยครับ เมื่อเช้าเนี่ยแกะโกบออก หนอนกอจักมาแต่ไส บักหลายครับหักออกเครื่องตัวเครื่องหมดแล้วครับพุ่นอ่ะ เบิ่งครับ ต้องทำลายก่อนครับผม นี่ครับอันนี้กำลังอันนี้ปลูกไม้ครับ นี่ครับปลูกไม้ประมาณ ไร่กว่าๆนะครับกำลังสี กำลังสีงามนะครับ กำลังสีเจริญเติบโต กะว่าสิวางระบบน้ำพุ่งอะหมดนี่เลยครับแต่ว่า สิสลับกันเปิด แต่ละโซนแต่ละโซนครับ อันนี้ใหญ่แล้วครับนี่ ครับผมอดใจรอจักหน่อยครับเดี๋ยวสิคั่นให้ ได้ซิมกันครับผม ครับขอบคุณครับผม